สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนทุกท่านนะคะ วันนี้สวัสดีรอบที่สองนะคะ วันนี้นะคะ อยู่ที่บ้านน้องขวัญใจนะคะ เริ่มตั้งกฐินนะคะ โอ้ยสายแรงมากๆเลยนะคะ วันนี้น้อง ตบถังแป้งนะคะ ขาวมากๆเลยนะคะ น้องขวัญใจ ตอนนี้นะคะก็ ตั้งขบวนนะคะ จาก ท้ายหมู่บ้านนะคะ จะแห่ไปวัดนะคะ น้องช้างก็มาร่วมด้วยนะคะ วันนี้ ตอนนี้ขบวนก็เริ่มเคลื่อนแล้วนะคะ ตอนนี้ขบวนก็เคลื่อนนะคะ
มาแล้วสาวแหล่
น้องช้างมาร่วม
ขอเสียง เอฟ ซี สาวแหล่นะครับ
เดี๋ยวขอถ่ายช้างก่อน
ปังปังหมูกระทะครับวันนี้ครับยินดีต้อนรับพี่น้อง เข้าสู่บรรยากาศงานเลี้ยงแบบสบายสบายฉันพี่น้องนะครับผม ฉลองงานขึ้นบ้านใหม่สหกรณ์ผ่อนรถยนต์
ค่ะตอนนี้ก็เดินทางมาถึงบริเวณที่
อยากจะกู้เงินสหกรณ์ผ่อนรถ
ตั้งกฐินนะคะ ตรงศาลากลางหมู่บ้านนะคะ
ยนต์
ก็มีน้องช้างหลายเชือกนะคะ รอสมทบอยู่นะคะ รอ ไม่ได้เดินไปร่วมตั้งขบวนด้วยนะคะ
มอเตอร์ไซค์ห่างครับผลงานเพลงของอาจารย์ล็อกแสลงนะครับผม
ตั้งรออยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็จะเดินมาร่วมสมทบนะคะ แห่ไปวัดบ้านตาทินนะคะ ตอนนี้เป็น
เขา มีรถรับส่ง
กฐินนะคะ ภายในหมู่บ้านนะคะ
สูงยงลืมซ้อนท้ายเรา เขามียศมาโอ เป็นตำรวจร้อยตรีมีตา จบนายร้อยหมัดมาดมาดไม่เบา
น้องช้างนะคะ ก็มีหลาย เชือกนะคะภายในหมู่บ้านตาทิตนะคะ
ส่วนตัวเราราชภัฏพอกระเทินน้ำตาผู้หน่อยน้ำตาผู้หน่อยย้อยย้อยโย อยากจะมีรถปิกอัพขับเรือเกิน มอเตอร์ไซค์ห่างมอเตอร์ไซค์ห่างเข้ามาเมือง อยากจะกู้เงินสหกรณ์ผ่อนรถยนต์ อยากจะกู้เงินสหกรณ์ผ่อนรถยนต์ จังหวะกำลังมาครับ
วันนี้น้องช้างมาร่วมขบวนแห่ด้วยนะคะ
อาหารอร่อยครับหมูย่างปังปังหมูกระทะอร่อยต้องที่นี่นะครับ มาเลยครับพี่น้องมีสาขาเดียวครับสาขาใหญ่แห่งเมืองเลยนะครับตรงมาที่นี่ที่เดียวครับคอสะพานอินดี้
ให้น้องช้างเดินก่อนนะคะ
อ่ะสาวเหลี่ยมากคือเอาอาจารย์จัดพิเศษให้ อ่ะฮึดฮึด โอ้สาวเหลี่ยเศร้าบาทขอบคุณครับ เอ้าหากินน้ำอีพออีแม่นี่ละเข้ามาอย่างกัน
ก็จะให้น้องช้างเดินนะคะ แล้วก็ตามด้วยนะคะ
เอ้าพิเศษผู้เสียผู้สาวน้ำพร้อมนะครับเด้อ
คณะแม่บ้านนะคะ น้องใหม่ก็ มีแต่ผ้านะคะ ชุดเดียว มีชุดเดียวนะคะ ชุดเก่านะคะ
มาแล้วสาว
ตอนนี้ก็มาถึงกลางหมู่บ้านแล้วนะคะเดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งก็ถึงวัดนะคะ นี่น้องช้างนะคะ ภายในหมู่บ้านค่ะ นำโดยน้องขวัญใจนะคะ น้องใหม่ต๊อกแต๊กนะคะ ทาโร่นะคะยายน้ำมนต์นะคะ แล้วก็มี พายมงคลด้วย นี่นะคะถึงวัดแล้วนะคะเดินทาง แห่มาถึงวัดแล้วค่ะ นะคะก็แม่ รองผบก็มาด้วยนะคะ นะคะ วัดบ้านตาทิตย์นะคะ ถึงแล้วค่ะ <laughs> น้องใหม่ไม่เคยไลฟ์สดเลยนะคะ เวลามีงานนะคะปกติเขาจะไลฟ์ ข้างหน้าก็จะมีโรงทานนะคะ แจก อยู่ข้างหน้าไม่โรงทานถูกไหม นี่ตรงนี้ก็มีนะคะหนึ่งจุด แจกแล้ว มาถึงวัดแล้วค่ะ ตอนนี้ ทำการแห่อ้อมวัดนะคะสามรอบนะคะ เดี๋ยวมาเดินไปด้วยกันนะคะ พร้อมๆกันนะ
ว่าตอนจะตั้งเงื่อน
เดินอ้อมวัดนะคะสามรอบนะคะ จะเดินไปพร้อมกัน วัดก็ไม่กว้างนะคะ เป็นวัดเล็กๆนะคะ แคบ จะได้แค่รถเลย รอบสุดท้ายแล้วนะคะ
ทานตะวันจะอยู่ในทาง ตะวัน ฟังแค่มองเขาเขามีคนไหนเจ้าทุกเปียทุกเรื่องมากายไปสิบ่เลยไม่เกิดเรื่องกับห้องเสือทั้งเขาพนังยกสูงอย่ามีแนวเพื่อนเงินของไอ้ก็ยังมีพ่อแม่ที่เป็นเป็นแต่พ่อมีประสบพ่อได้ติดต่อแม่นนักน้องแม่นนักน้องนักน้องปันใดแม่นนักน้องนักน้องปันใดเต้ที่เด็กยังอีกเรื่องที่พ่อมีบ่ แบ่งสา พี่คนหอย รอน้องที่สายฝน
นี่เป็นรอบสามนะคะ รอบสุดท้ายนะคะ
น้ำน้องน้ำน้องไอ้จะนอตายอยู่สายฝน ผู้บ่าวคนจน ห่วงสาวหน้าบนใจดำ ว่าสิไปหา สัญญากับเมียยามคำ สุดแสนละคำ คิดนำน้องละคำเพ
ตอนนี้แห่ครบสามรอบเรียบร้อยแล้วนะคะ น้องๆขวัญใจนะคะทำบุญ สาธุบุญด้วยนะคะ อนุโมทนาสาธุบุญนะคะ กับคุณแม่นะคะ กับทุกคนทุกท่านด้วยนะคะ เดี๋ยวนะคะ พักสักแป๊บหนึ่งก็จะได้เดินทางกลับ
ไม่ลอนไม่ลอนเลย ไม่ลอนไม่ลอนไม่ลอนเลย